มหากาพย์การเปิดถุง โฟร์ ยู ทู นะคะทุกคน สี่สิบ กว่าไอเทม โอ้โห โอ้โห อะไรขนาดนั้นนะปาด product ให้ดูทุกตัวมันต่างกันไง สิวจะมาจ้า ต้องพักหน้าไปสองวัน สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ วันนี้นะคะก็ได้เลิกสักทีเว้ยเพราะว่าเจได้ถุง โฟร์ ยู ทู ตัวนี้มาพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะ แต่แบบไปลองเล่นนู่นนี่นั่นมา แล้วก็มาตกสะเก็ดสรุปให้ฟังว่าเฮ้ยตัวไหนมันน่าซื้อบ้างนะคะ เพราะว่าคือเขาออกมาเยอะมากอะคุณ สี่สิบ กว่าชิ้น แล้วแบบโอ้โห
อันไหนมันเหมาะกับเรา อันไหนไม่เหมาะกับเรา อันไหนมันน่าซื้อ อันไหนมันน่าลองบ้าง
ก็ทำให้ดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊พามาดูชิ้นแรกกันก่อนเลย ตัวแรกเป็นเซรั่มค่ะทุกคน เธอ โฟร์ ยู ทู ออกเซรั่มอะเธอคิดดูดิ แล้วข้างในอะมันจะเป็นเม็ดๆนี่ใช่ปะมันจะเป็นกระเป๋า Oil Infuse ของเขา ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้น ลบจุดด่างดำผิวหน้าใสอะไรประมาณนี้นะ ตัว โฟร์ ยู ทู Skin Brightening Advanced Serum ตัวนี้นะทุกคน คือเจ๊อ่านเดี๋ยวข้างฉลากเขาบอกว่ามันจะมีตัว Oil Infused Dropper ที่มันแบบดูดเป็นกระเป๋ากระเป๋าเป็นแบบเล็กๆเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นแบบกระเป๋ากลมๆ อันนี้มันจะเป็นตัว oil ที่ช่วยบำรุงผิวนะคะคุณ แล้วก็จะมีส่วนผสมต่างๆ ที่ช่วยแบบบำรุงผิวแล้วก็ช่วยทำให้จุดด่างดำลดลงด้วยนะคะ จริงๆตัว โฟร์ ยู ทู อ่ะ ตอนแรกอ่ะที่เขาเชิญไปงานนะวันที่เขาเปิดตัวเธอ เจ๊ไม่คิดว่าเขาจะเปิดตัวของเยอะขนาดนี้ คือจะมีแบรนด์ไหนอะที่เปิดตัวแบบทีเดียวปึ้งเดียวอ่ะสี่สิบกว่าชิ้นนะทาง พี อาร์ เขาก็เดินพาเดินดูแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น มันเยอะมากอะของอะในใจนี่คิดอยู่ว่าถ้าออกเยอะขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดฉันเป็นคนซื้อฉันจะซื้ออะไรก่อนดีวะ ก็เลยอ่ะเป็นไอเดียในการทำคลิปนี้นะคะว่าของใหม่ของ โฟร์ ยู ทู ทั้งหมดนะคือเราจะซื้ออะไรดีนะตัวเซรั่มนอกจากสิ่งที่เจ๊พูดไปก่อนหน้า เพิ่มเติมคือไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอม แล้วก็เป็นวีแกนนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวแรกตัว โฟร์ ยู ทู Brightening and Glow Oil Infused Droplet Rose Flower นะคะ ตัวเซรั่มเซ็ตตัวแล้วทุกคนทีนี้เจ๊ก็จะลงกันแดดนะ ของ โฟร์ ยู ทู เขาออกมาด้วยนะคะคุณมันเป็นกันแดดที่ผสมสีมาด้วยนะคะทุกคน ซึ่งกันแดดที่ผสมสีมันก็จะมีความช่วยทำให้แบบสีของผิวเรามันสม่ำเสมอขึ้นเขาทำมาสีสีด้วยกันก็คือสีขาวที่สำหรับคนที่แบบว่าไม่ต้องการให้แบบสีผิวมันเปลี่ยนไป สีชมพูก็สำหรับคนที่แบบว่าขาวจัดๆแล้วอยากให้ผิวมันดูมีสีสันขึ้นมาบ้างนะคะ สีม่วง สีม่วงสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่ามันเหลืองเกินอะผิวมันเหลืองจนเรารู้สึกว่าผิวมันหมองอะการลงสีม่วงลงไปมันก็จะทำให้ผิวมันดูสว่างขึ้น แล้วก็สีที่เจ๊ใช้อยู่สีนี้นะคะมันเป็นสีเบจออกสีเบจหน่อยก็จะทำให้ผิวของเรามีความแบบผ่องขึ้นนะ เพราะเจ๊เป็นคน undertone เหลือง แต่ว่าไม่ได้มากถึงขนาดว่าต้องใช้ตัวสีม่วงในการแก้ไขนะคะทุกคนก็เลยแบบใช้สีนี้ดีสุด product ของตัว โฟร์ ยู ทู เกือบทั้งหมดในไลน์นี้เป็น product ที่เป็นวีแกนนะ บางตัวก็จะแบบว่าไม่ทดสอบในสัตว์นะคะ cruelty free ด้วยนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่พวกพาราเบนน้ำหอมหรือสารที่ก่อให้เกิดการแพ้มานะคะทุกคน ไอเทมต่อมาที่เจ๊อยากแนะนำมากเลยก็คือแปรง แปรงลงรองพื้นของเขาอะมันแบบค่อนข้างแน่นนุ่ม แล้วก็แบบเส้นของแปรงอะแบบอัดมาแบบเต็มที่มาก มันก็เลยทำให้เวลาลงมันสม่ำเสมอ แล้วก็เซตแปรงของเขาจริงจริงๆแล้วมีอีกสี่ชิ้นนะคะ ก็คืออันนี้ที่เป็น แปรงทาแก้ม แปรงปัด blush on แปรงปัดแป้ง แล้วก็มีแปรงแต่งตามาอีกสอง ซึ่งทั้งสี่อันเนี้ยก็จะเป็นแปรงที่แบบว่าขนนุ่มแล้วก็เวลาแต่งหน้านะไม่หลุดบนผิวด้วยนะ ส่วนอีกสองอันที่เป็นอุปกรณ์การแต่งหน้าไหนๆก็พูดถึงแล้วก็พูดถึงไว้ให้หมดไปเลยแล้วกันนะคะ ก็คือน้องคนนี้ซึ่งเป็นน้องแบบพัฟมัชเมโล่ ก็คือนุ่มมากค่ะคุณ แล้วก็มีอีกพัฟอีกตัวนึงซึ่งเป็นพัฟแต่งหน้าเป็นพัฟฟองน้ำอย่างที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปเดี๋ยวเจ๊จะใช้ให้ดูทั้งสองอันเลยนะจ๊ะ เธอมาถึงงานผิวกันละ เดี๋ยวเจ๊แยกให้ดูทีละอันแล้วกันนะ คุชชั่นออกมาสอง finish ด้วยกันก็คือ Glow และ Matte นะคะคุณ ตัว Glow เนี่ยชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Healthy Glow Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก คุชชั่นอีกอันนึงก็คือเป็นคุชชั่นเนื้อ matte ที่ชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Matte Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะทุกคน ตลับอะจะเห็นว่าถ้าเป็นตัว Glow อะสีจะมีความขาวๆกว่า แต่ถ้าเป็นตัว matte เนี่ยสีมันก็จะมีความแบบเป็นสีเบจมากกว่าเห็นปะอ่ะเรามาดูเนื้อซิว่าเนื้อเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะ นอกจากความ matte กับความ glow แล้วเนี่ย ความปกปิดของ matte อะดูเหมือนมันจะมีความปกปิดได้ดีกว่าปะเจว่าด้วยความที่ตัว body มันมีความหนักกว่าใช่ปะสีมันก็เลยดูแบบแสดงสีเยอะกว่าไง แต่ตัว glow เมื่อกี้มันก็จะมีความแบบบางๆอะสำหรับคนที่ผิวแบบไม่ได้มีปัญหาจุดด่างดำใดๆอย่างเงี้ยก็คือโอเคมากๆนะคะ เออใช่ปะพี่โซเห็นด้วยใช่ปะยูพ่อมันได้น่ะเห็นไหม เออ เธอ Product เกี่ยวกับผิวตัวที่สามของเขาก็คือ โฟร์ ยู ทู Skin Tint Serum Foundation ค่ะคุณ เนื้อจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจ๊ใช้น้องพับ Marshmallow อันนี้ลงนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยจ้า body ไม่หนักมากผิวสวยมาก เจ๊รักอันนี้มาก แต่ว่าถ้าเกิดมีรอยสิวหนักๆนี้ก็ต้องคอนซีลเลอร์ตามนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพวกรอยใต้ตารอยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโอเคเลยอะเห็นปะมันแบบฟืดเป็นฟิลเตอร์หน้าเลยอะสีผิวแบบโอเคมากอะขอบคุณ โฟร์ ยู ทู อีกทีนะคะที่ทำตัว Skin Tint Foundation Serum ตัวนี้ออกมาแล้วค่ะ ขอบคุณที่ยังนึกถึงสาวผิวแห้งแบบเจ๊ค่ะ รักมากเนื้อดีชอบ งานผิวตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยโว้วตัวที่สี่แล้วนะจ๊ะเธอ ตัวนี้จะมาเป็นรองพื้นชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Pro Skin Long Wear Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเนี่ยแบรนด์ถ้าเป็นแบรนด์ไทยนะ ชาวบ้านชาวเมืองเขาทำเท่าไหร่สี่สี โฟร์ ยู ทู ทำเท่าไหร่หกสี ดิฉันแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะทุกคนลองไปเทียบสีเอาแล้วกันนะ ที่เจ๊ใช้อยู่ในมือเนี่ยตัวนี้สีสามสิบ Warm Sand ค่ะคุณค่ะ ซึ่งนางก็จะมาในแบบว่าหัวปั๊มแบบนี้ ขวดหัวปั๊มแบบนี้นะจะแล้วก็ปั๊มลงมา ตัวรองพื้นแบบนี้เจ๊แนะนำให้ใช้กับตัวฟองน้ำไข่ ซึ่ง โฟร์ ยู ทู ก็ทำออกมาเหมือนกันจ้า เจ๊ก็จะแบบว่าเอาตัวพับเนี่ยมาเก็บตัวรองพื้นอย่างนี้เลย ก็เป็นรองพื้นที่แบบไม่ให้ finish matte เกินไป แล้วก็ไม่ได้ glow เกินไปค่ะคุณ ความปกปิดก็ค่อนข้างปกปิดสูง แล้วก็เนื้อเกลี่ยง่าย เจ๊ว่าอันเนี้ยผิวแห้งไม่ได้ถึงขนาดแบบแห้งจนเป็นสะเก็ดอ่ะ อันเนี้ยยังได้อยู่ มันก็จะช่วยปกปิดให้แบบผิวมันดูมีความแบบสีเท่ากันหมด แต่ก็ไม่มันมาก แล้วก็ไม่ถึงขนาดกระฉ่ำเมือกประมาณนี้นะคะคุณ งานผิวตัวสุดท้ายในกลุ่มของรองพื้น ซี ซี แล้วก็คุชชั่น ซี ซี ตัวนี้ชื่อว่า four U two Skin First ซี ซี Cream ค่ะคุณคะ ตัว ซี ซี ตัวนี้มี สี่ เบอร์ เจ๊ปาดสีให้ดูบนแขนแล้ว ซึ่งเจ๊ก็สารตะแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะจ๊ะมาดูเนื้อกันสิว่า ซี ซี ในเนื้อเขาจะเป็นยังไง ตอนที่เจ๊ไปงานเปิดตัวของ โฟร์ ยู ทู นะ เจ๊ก็ถามเขาว่าทำไมอยู่ๆถึงทำ product แบบแล้วก็ออกมาตู้มเดียว สี่สิบ ชิ้นขนาดนี้นะคะเนี่ยทางแบรนด์ก็ตอบว่าอยากให้ โฟร์ ยู ทู ที่แบบเป็นรุ่นเนี้ยโตขึ้นตามตัวลูกค้านะเขาบอกว่าจริงๆตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของวัยรุ่นใช่ปะลูกค้ากลุ่มนั้นนะตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าแพ็กเกจมันยังเป็นแพ็กเกจมุ้งมิ้งน่ารักเงี้ยเวลาแบบเออหยิบออกมาเติมหรือเออหยิบออกมาแต่งหน้าเนี่ยก็จะมีความแบบเฮ้ยมันดูแบบมุ้งมิ้งไปเปล่าวะเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็พัฒนา product ให้โตตามผู้ใช้งานแหละค่ะคุณแล้วที่ทำออกมาแบบเยอะๆหลายๆอย่างเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ โฟร์ ยู ทู เนี่ยครอบคลุมในทุกๆช่วงการใช้งานนะคุณว่าไม่ได้นะเจ๊ว่า ซี ซี ปกปิดดีเวอร์ปกปิดแบบกริบมากเลยแล้วก็เนียนไปเลยค่ะคุณคะ ทุกคนในเมื่อเมื่อกี้เนี้ยปาดรองพื้นทุกรุ่นให้ดูไปแล้วใช่ปะเจ๊ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็ควรจะจบมา
แป้งก็ต้องปาดให้ดูจะได้รู้ว่ารุ่นไหนปกปิดมากปกปิดน้อย finish glow finish matte ก็คือเอาให้จบไปเลยฉะนั้น
ตัวถัดมาเป็นแป้งหมวดหมู่แป้งกันบ้าง ซึ่งแป้งเขาก็ออกมาหลายตัวอีกว่ะ อันที่เจ๊ประทับใจอีกตัวหนึ่งก็คือ โฟร์ ยู ทู Skin Ready to Shine มี สี่ ตัวด้วยกันซึ่งชื่อก็ต่างๆกันไป ตัวสีขาวตัวนี้มันจะชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Skin Sebum Control Translucent Loose Powder ฝากระปุกสีเทา มันชื่อรุ่น Extra Matte Mineral Loose Powder นะทุกคน ฝาสีชมพูจะชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Skin Ready to Shine Loose Powder และตลับสุดท้ายตลับที่ฝาสีเหลืองเบจแบบนี้นะคะ มันชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Skin Super Brightening Finish Loose Powder หลังจากลองทั้ง สี่ อันเนี่ย สรุปเลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความ glow glow มี shimmer หน่อย ก็คือตัวฝาสีชมพู มันจะมีความ shimmer เล็กๆ ผสมอยู่ในผงแป้ง ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความ matte แบบ matte มากๆ ฝาสีเทาที่เขาเขียนว่า Extra Matte Mineral Loose Powder เออ สีของแป้งอ่ะจะมีสีเบจหน่อยๆ นิดหนึ่งประมาณนี้ พี่ตั้มยืนอยู่ตรงนี้พอดี พี่ตั้มผิวมัน พี่ตั้มมาแล้วจัง ขอยืมผิวหน่อยพี่ตั้มผิวมัน แป้งนี้ผู้ชายก็น่าจะใช้ได้นะ
ตรงร่องจมูกเนี่ยอืมทอดไข่ได้เลยเนี่ยตรงร่องจมูกอะ
ความมันมันหายไปเลยวะผิวมันดูนวลขึ้น ดูเนียนขึ้น ความวาวของผิวก็ หายไปเลยง่า อันนี้มันจะมีสีเบจหน่อยๆมันเลยทำให้ดูนวลๆนะคิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กลางๆ ไม่ matte มาก แล้วก็ไม่มีตัว shimmer เยอะ เจ๊ก็แนะนำตัวนี้สีเหลืองนะคะ ตัวนี้หน้ามันจะดูผ่องขึ้นด้วยเพราะว่ามันจะมีความเม็ดสีเหลืองอยู่ในแป้งค่อนข้างค่อนข้างชัดเจน คนที่ undertone เหลืองอยู่แล้วพอใช้ตัวนี้เข้าไปมันทำให้หน้าผ่องขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้สีอะไรเลย อยากได้แค่ลดความมันบนผิว อยากให้ผิวมันดูเบลอๆมันดูเนียนๆก็คือใช้ตัวสีขาวๆตัวนี้ที่ชื่อว่า Sebum Control Translucent ทีนี้เลือกได้แล้วนะว่าสีอันนี้สีอะไรดี
The next day.
ทุกคนคือ product ของ โฟร์ ยู ทู มันเยอะมาก ดิฉันแค่ปาดรองพื้นปาดแล้วลบปาดแล้วลบแบบลบสิวจะมาจ้า พักหน้าไป สอง วัน วันนี้ก็คือมาต่อกับแป้งนะคะทุกคนค่ะ แป้งของ โฟร์ ยู ทู ครั้งนี้ก็ออกมาทำให้จึ้งใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพามาดูตัวแรกเลย ที่ออกมา ห้า สีกรุบค่ะคุณคะ แป้งตัวนี้ก็คือแป้งที่ชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Pro Skin Long Wear Foundation Powder เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกนะจ๊ะ แป้งตัวนี้เป็นแป้ง Finish Matte เขาเคลมมาว่ากันน้ำกันเหงื่อ ไม่เป็นคราบระหว่างวันคุมมันยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงไปเลยนะคะ สีที่เจ๊เอามาปัดให้ดูคือสี สามสิบสี่ Warm Honey นะคะคุณ ตลับแป้งของรุ่นนี้ก็จะเป็นแป้งตลับสีเบจนะคะทุกคน เปิดมาปุ๊บก็จะมีพัฟหนาๆนุ่มๆใหญ่ๆอย่างนี้ เออ แล้วก็เป็นตัวแป้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊ลงผิวให้ดู ถัดจากแป้ง Pro Longwear ที่ออกมา ห้า สี Finish Matte นั้น ก็มีแป้งที่ทำมาเพื่อคนผิวแห้งด้วยก็คือ โฟร์ ยู ทู Illuminating Powder นะจ๊ะ ก็จะเป็นแป้งที่ผสม shimmer ให้ความ shine ให้ความฉ่ำสำหรับคนผิวแห้งที่อยากให้ผิวมันมีความเล่นแสง แล้วก็ดูมีความวิบวับฉ่ำๆนะคะทุกคน ออกมา สอง สีด้วยกันนะจ๊ะ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง Champagne Glow แล้วก็ ศูนย์สอง Honey Glow นะจ๊ะสำหรับเจ๊เนี่ยเจ๊ว่าเจ๊ก็ใช้ได้ทั้ง สอง สีนะ เนื่องด้วยตัวแป้งมันมีความบางมาก ปกปิดน้อย แล้วก็มีความฉ่ำแล้วมีความ shimmer มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำใดๆนะจ๊ะ คือมันให้ finish ที่สวยแล้วมันก็บาง แล้วก็เวลามันแบบแสดงหน้าอย่างเงี้ย เออ มันก็ดูโอเคนะคะ ดีอะรุ่นนี้ โฟร์ ยู ทู สร้างมาทั้งแบบ Finish Matte แล้วก็ Glow Matte เลยอะแต่อันนี้สร้างมาสองสีก็อ่ะอ่ะก็พอหยวนได้จ้ะ ตัวถัดมาเป็นแป้งที่ตอน โฟร์ ยู ทู ออกมาแรกๆ มีแต่คนแบบอู้ย โฟร์ ยู ทู ทำแป้งอันนี้มาเหรออย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายแป้งนางฟ้านะคะ ที่เราเรียกๆกันอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะ มันจะเป็นแป้งที่ดูดซับความมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นแป้งอัดแข็งโปร่งแสงไม่มีสีนะ มีส่วนผสมของวิตามิน อี ช่วยเบลอรูขุมขนนะจ๊ะ สีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหมือนแป้งอะเหมือนแป้งเด็กแต่แบบเป็นแป้งอัดแข็งเอามาอัดอยู่ในตัวตลับนะจ๊ะทุกคน พัฟตัวนี้มันจะเป็นพัฟที่แบบว่ารูปทรงคล้ายๆพัฟคุชชั่นแต่เนื้อตรงเนี้ยไม่ใช่นะ ตรงนี้จะเป็นแบบกำมะหยี่นุ่มๆอ่ะทุกคน มาแล้วจ้าน้อง Color Correcting Touch Up Skin นะคะทุกคน เจ๊เชื่อว่าตอนแรกอะถ้าเกิดใครได้เห็นหน้าตาของน้องคนนี้ ก็คงจะแบบน่ารักอะอยากลองใช้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับเจ๊ ที่เป็นคนผิวแห้งแล้วก็สีผิวไม่เท่ากัน เจ๊ก็เลยจะรักน้อง Color Correcting คนนี้มากกว่าน้อง Translucent นะคะ เพราะว่าเจ๊ไม่ได้ต้องการความ matte มาก แต่ต้องการให้ผิวมันมีความแบบยังดู glow ยังดูฉ่ำแล้วก็ทำให้สีผิวของตัวเองแบบว่าเออดูสม่ำเสมอเท่ากัน ฉะนั้นน้องคนนี้ก็เลยได้ใจเจ๊ไป เมื่อเทียบกับน้อง Translucent สีขาวนะจ๊ะ bronzer ค่ะทุกคนค่ะ โฟร์ ยู ทู Bronzer ตัวนี้เป็น bronzer ที่มี สาม สีด้วยกันนะคะคุณอ่ะเป็นแบบนี้เด้อก็สามารถเลือกใช้ได้ตามเฉดสีผิวของแต่ละคน bronzer ปกติแล้วมันจะมีความแบบทำให้ผิวมันมีความเหมือนผิวบ่มแดดอะไรประมาณนี้เจ๊จะใช้มา contour หน้าด้วยนะคะทุกคนตอนไหนที่อยากให้ผิวมันดูแบบบ่มแดดมีมิติมีเงา แต่แบบว่าไม่ได้แบบโหถึงขนาดกับเฉดหนักอะไรเงี้ยเจ๊ก็จะใช้ bronzer มาใช้แบบทำหน้าที่เป็น shading ด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อรองพื้นหรือว่าแป้งที่มันแบบเบอร์ขาวกว่าผิวมากเกินไปแล้วหน้ามันลอย เราสามารถใช้ bronzer แบบนี้ในการ shading กรอบหน้าทำให้แบบหน้ากับคอมันมีความเชื่อมสัมพันธไมตรีกันนะคะทุกคนมันก็จะแบบประมาณนี้ค่ะ ไอเทมสุดท้ายของคอลเลกชันนี้ก็คือไอเทมในการทำความสะอาดผิวหน้า ออกมา สาม ตัวด้วยกัน ก็คือตัว Makeup Remover ตัวนี้ ซึ่งเป็น Makeup Remover ที่เป็น biphase เห็นปะมันจะมีน้ำมันลอยอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นน้ำนะ จะเป็นสิ่งที่ใช้ในการล้างพวกเครื่องสำอางกันน้ำนะ อย่างเช่นพวกมาสคาร่าอายไลเนอร์หรือพวกลิปสติกที่มันแบบออกยากๆอะทุกคน มันก็จะทำให้เครื่องสำอางมันละลายออกมาได้ง่ายๆนะจ๊ะ แล้วเก็บตามด้วยตัว cleansing water ตัวนี้เพื่อเอาส่วนของน้ำมันที่อยู่ใน Makeup Remover ที่มันตกค้างอยู่บนผิวออกไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ล้างด้วยโฟมตัวนี้ค่ะทุกคน สรุปแล้วว่าคอลเลกชันนี้ของเขาว่า สี่สิบ กว่าไอเทมเนี่ยก็คือทำตั้งแต่
เริ่มการแต่งหน้า สกินแคร์กันแดด รองพื้น คุชชั่น แป้งฝุ่นโปร่งแสง แป้งพัฟผสมรองพื้น แป้ง translucent ที่แบบอัดแข็ง
ถือว่าออกมาครอบคลุมหมดเลยค่ะคุณคะ แต่มันจะมีความงงหน่อยๆใช่ปะฉะนั้นคลิปนี้เจ๊ก็เลยพยายามที่จะแบบว่าปาดให้เห็นว่าเออเนื้อมันต่างกันยังไง เพื่อให้ทุกคนได้เอาไปเลือกซื้อให้มันตรงกับความต้องการของตัวเองนะ เพราะว่าเขาออกมาเยอะมากจริงค่ะทุกคน แต่สำหรับเจ๊ในคลิปนี้นะเจ๊ใช้มาสักพักแล้ว เหตุผลที่ออกมาช้าคือเจ๊ลองใช้ด้วยนะคะ แล้วก็พบว่าสิ่งที่หยิบเอามาใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นกันแดดของเขาที่ผสมกับ makeup base สีเบจนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่ใช้บ่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็ตัวที่ สอง ก็คือตัวแป้งฝุ่นโปร่งแสง เพราะว่าแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่มันผสมสีแบบเบจนวลๆเหลืองๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ผิวสองสี undertone เหลืองของเจ๊เวลาปัดอ่ะ มันจะมีความแบบ bright ขึ้นอ่ะ มีความสว่างขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นฟิลเตอร์ให้ผิวด้วยค่ะทุกคน อ่ะ ตัวที่ สาม ก็จะเป็นในส่วนของคุชชั่น glow คุชชั่น glow นี่คือใช้ง่ายนะ แล้วก็ใช้ดีด้วยแหละแล้วก็มันเป็นอะไรที่พกพาง่าย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบปกปิดสูงเงี้ย มันสบายผิวแล้วก็ทำให้ผิวมันสวยได้ทั้งวันนะคุณ ตัวสุดท้ายก็คือน้อง Color Correct ตัวนี้เจ๊หยิบมาใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันทำให้ผิวนวลเนียน แล้วเวลาพกไประหว่างวันเนี้ยเจ๊ก็เอาไป touch up ผิวที่ใช้รองพื้นหรืออะไรเงี้ย มันก็ไม่ทำให้ตัวสีมันเพี้ยนไปนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวมันนวลเนียนขึ้นด้วยนะ เป็นอะไรที่แบบว่าใช้ง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครผิวแห้งแต่งหน้าติดยากแบบเจ๊เนี่ยก็ลองไอเทมพวกนี้ได้นะคะทุกคนคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผิว matte เขาก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับผิว matte ไว้ให้ด้วยนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเขาเรียกว่ามหากาพย์ได้ไหมนะ มหากาพย์การเปิดถุง โฟร์ ยู ทู นะคะทุกคน สี่สิบ กว่าไอเทม จบลงแล้วนะคะ ใครที่ใช้แล้วเนี่ย ตัวไหนที่ถูกใจก็มาคอมเมนต์แชร์ความชอบแชร์รีวิวกันได้นะคะ ใต้คลิปนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าอยากเห็นรีวิวเดี่ยวของตัวไหนก็สามารถแนะนำมาได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเจ๊เอามาทำเป็นรีวิวเดี่ยวๆให้ดูกันนะคะ คลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ไว้ใน YouTube และคอมเมนต์แชร์ใน Facebook แค่นั้นแหละจบนะคะ ไปเละ สวัสดีจ้า